สวัสดีครับ พบกัน EP 2นะครับ ตามสัญญานะครับ เปลี่ยนไฟเลี้ยวนะครับ ครั้งที่แล้วไฟเลี้ยวไม่ติด หัวไฟเลี้ยวขาดนะครับ มาเลยครับเวฟ100นะครับผมก่อนอื่นก็ถอดกระจกมองข้างก่อนนะครับ ประแจเครื่องมือจะมี2อย่างเหมือนเดิมครับประแจเบอร์17นะครับ แล้วก็ไขควงสกุไลนะครับ ถอดกระจกสองข้างแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น น็อตนะครับ ใช้สกุไล มีน็อตอยู่ประมาณ3ตัวนะครับ อันนี้เป็นรุ่นเก่าแล้ว น็อตเหลือแค่3ตัว ปกติน็อตจะมี5ตัวนะครับ ตัวที่3นะครับ โอเค นี่ขั้วไฟครับ มีสายไฟชุดใหม่นะครับ ที่เราซื้อมาเปลี่ยนเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนหัวไฟเลยนะครับ โอเคนี่หัวไฟซื้อมาใหม่นะครับอันเก่า ทิ้งไปแล้วก็เสียบเข้าไปข้างในเหมือนเดิม มันจะมีสายไฟอย่างนี้ โอเค ลองทดสอบนะครับ แดงนะครับ อันนี้จะแดงสองข้างหรือเปล่าครับ อันนี้ข้างแรกนะครับ อันนี้จะเป็นข้างขวาต่อไปนะครับ ข้างซ้าย ข้างซ้ายแล้วก็แดงแล้วนะครับ ตอนนี้ไฟเลี้ยวก็แดงครบสองข้างนะครับผม ก็ ใส่เข้าไปที่เดิมนะครับ มันจะมีเขี้ยวอยู่ อีกนิดนึงครับ โอเคแล้วก็ทำการเทสนะครับ ใส่แล้ว ครับ ข้างขวาแดงนะครับ ต่อไปดูข้างซ้าย ข้างซ้ายก็แดงแล้วนะครับ โอเคไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบเก็บกลับเหมือนเดิม นะครับ วิธีเปลี่ยนไฟเลี้ยวก็ง่ายนะครับ ทำตามขั้นตอนดังนี้เลยนะครับผม โอเค ครั้งหน้านะครับ มีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนเพิ่มนะครับ กับมอเตอร์ไซค์รุ่นเวฟ100ครับ เดี๋ยวเรา จะนำให้ดูอีกนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับห้องช่องสียุ้ยนะครับ มีคอนเทนต์หลากหลายเลยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย ลากันไปก่อนนะครับ